ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับเจเลยป่าเหมือนเช่นเคยนะพี่น้อง วันนี้ก็พามาใส่ กับดักหนูเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับผม ก็จะเป็นหมายป่าหญ้าขนผสม อ้อย อันนี้เซียนร้อยป่าก็ มัวแต่ทำหนูไปส่งลูกค้าครับผมก็ออกมาสาย เดี๋ยวเซียนร้อยป่าขออนุญาตไปไปใส่ก่อนนะพี่น้องก็จะถ่ายให้ดูเป็นบางช็อต เดี๋ยวยังไงแบบไหนค่อยว่ากันครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะข้ามครับผมไปครับ ทางวิ่งเขาครับผม ตลอดแนวเลยพี่น้องน่าจะเป็นหนูใหญ่นั่นแหละครับผม ประมาณนี้แล้วครับผม ทางวิ่งเนียนๆเลยครับผม ไว้ตรงนี้แหละพี่น้องหนึ่งอันครับผม มีขี้อยู่ด้านในด้วยครับผม เพิ่งเมื่อคืนนี้เองละมั้งเนี่ยพี่น้อง ครับผม ประมาณนี้แหละครับผมนี่ ดูร่องรอยด้านในครับผม แม่วิ่งจนเกลี้ยงจนเนียนเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี้เซียนร้อยป่าก็มานั่งฟังเสียงเสียงเขาร้องอยู่แถวๆนี้นะครับผมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราใส่ไว้ตรงนี้แล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวใส่หันท้ายมานี่นะพี่น้อง นี่ครับผม หันท้ายมาประมาณนี้แหละครับผมพอหนูมาทางนู้นครับผม มาจากทางนู้นก็ได้ครับผมมาจากทางนี้ก็ได้ อ่ะแล้วก็มาจากด้านหลังนี้ก็ได้ครับผม เราก็เลยต้องวางแบบนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วครับผม เอาครับผมตอนนี้ก็ทำการใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ อ๋อก็ ยัดยัดไปครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า อ่ะก็วันนี้ก็ออกมาค่ำมาสายก็หาหมายแบบที่ว่าเป็นหมายเก่าข้าเจ้าอะไรครับผม อ่ะเห็นตรงไหนพอมีอ่ารอยกัดรอยวิ่งก็อ่ะใส่ยัดยัดไปครับผม อ่ะเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวเซเลปาก็คิดว่าจะเอาบ่วงมาเสริมครับผม อ่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนเนาะ อ่าเซเลปาก็ ถือถือมาครับผมอ่าประมาณสักยี่สิบสามสิบหลังอ่าถ้าเผื่อได้ตัวเพิ่มเนาะ อ่าตอนนี้ก็อ่ากลับไปพักผ่อนกันพี่น้อง โอ้เหนื่อยจริงๆเลยครับผมล่าเลยพี่น้องร้อนก็ร้อนครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสองทุ่มกว่าๆแล้วครับผมเดี๋ยวเรามายามรอบแรกกันเนาะพี่น้องว่าจะมีตัวมีแต้มไหมอ่ะเสร็จเลยปากก็ใส่ไว้ห่างๆกันนะพี่น้องไม่ได้แบบว่าจุดละสามอันสี่อันห้าอันแบบโอ้เดินไกลมากๆเลยครับผม อ่ะไม่พูดลำทำเพลงครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปยามรอบแรกกันดีกว่าครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหมอ่ะไปครับผม อ่ะด้านหน้านี้ครับผมสองหลัง ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ อ้าวเป็นยังไงครับผม รูอยู่นี่ครับผม อ้าวเรียบร้อยครับผมแต้มแรกมาแล้วพี่น้องเป็นหนูไข่โปกโอ้นุ่นครับผม อยู่ด้านในครับผมอ้าวเก็บพี่น้อง มาแล้วครับผมแต้มแรก ด้านหน้านี้อีกหนึ่งหลังครับผม มีหรือเปล่า เนี่ยใส่ไว้อย่างลึกพี่น้อง โอ้ยตรงปีนครับผม โดนไหม อ้าวเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม อ้าวต่อเนื่องเลยพี่น้อง โอ้อยู่ด้านในถ่ายลำบากมากเลยครับผมเอาเก็บดีกว่าครับผม เดี๋ยวยามกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีตัวมีแต้มไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูถ้าจุดไหนที่ว่าอยู่ใกล้ๆก็อ่ะ จะต่อเนื่องนะพี่น้อง อ่ะอยู่ด้านหน้านี้ครับผมอีกหนึ่งหลัง โฟมขาวๆ <coughs> มีตัวหรือเปล่าครับ อ้าวอ้าวกับดักหาย โอ้ยกับดักมาอยู่ข้างนอกพี่น้อง ไม่อยู่ครับผม โอ้ยนี่กับดักอยู่นี่พี่น้อง นี่ โอ้ยตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวถ่ายเหยื่อก่อนครับผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนพี่น้องข้าวโพดก็หาย ไปต่อครับโอ้ไม่อยู่ครับผม ไปต่อดีกว่าเอาด้านหน้านี้อีกหนึ่งหลังครับผม พลาดได้ไง หลังนี้เป็นไงครับผม หมุนกันไปสูงจริงๆเลยพี่น้องเลย ข้างล่างมีให้ใส่ไม่ใส่ เป็นไงครับผม ยังปกติครับผมอยู่เหมือนเดิมพี่น้อง นี่ข้าวโพด โอ้มองไม่เห็นแล้วพี่น้องนี่ อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม สภาพหมายก็จะรกๆหน่อยนะพี่น้อง เสียเลยป่าใส่ตะละหมายนี่มีแต่รกๆครับผม ตรงนี้เป็นยังไงครับผมนี่หลังหนึ่ง ดูเหมือนจะเป็นรอยทางหนูใหญ่พี่น้อง ยังไม่มาครับผมนี่ ข้าวโพดยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวไปต่อ อ่ะเดี๋ยวถ้ามีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูดีกว่าครับผมสภาพหมายลกครับผม มาแล้วครับผมอีกหนึ่งแต้ม โอ้ยจากแมงอะไรเจาะพี่น้อง นู่นครับผมอยู่ข้างในนู่น แมงอะไรแทะด้วยนะ อ่ะเห็นไหมครับผมนะนู่นนู่น อ่ะเก็บครับผมแต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง อ่ะหลังนี้ อ่ะข้าวโพดกระเด็นเลยครับผม กับดักเคลื่อนที่พี่น้องโอ้เห็นรถพี่น้องตัวยังใหญ่ โอ้จุดกูดเบ้อเลยเลยครับผม โอ้ มาแล้วครับผม ดำเมี่ยมเลยพี่น้องนู่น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  โอ้ยังใหญ่ครับผม เอาเก็บมาแล้วพี่น้องแต้มใหญ่แต้มแรกมาแล้วครับผม อ่ะหลังถัดมาครับผม กับดักลั่นแต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะพี่น้อง ยังมองไม่เห็นตัวครับผม อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าครับผมลุ้นลุ้น ลุ้นครับผม อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ครับผม โอ้น่าเสียดายพี่น้องโอ้เลือดสาดเลยครับผม โอ้เขานอนแมบอยู่แถวนี้หรือเปล่าพี่น้อง เลือดดังเต็มจมูกเลย อืม สลบเหมือดอยู่แถวนี้หรือเปล่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาดูก่อนครับผม หลังเมื่อกี้นี้ไม่เห็นนะพี่น้องจักสะเดิดไปตรงไหนครับผม เลือด อ่าเต็มเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปดีกว่าครับผมพลาดไปก็เอาหลังหลังใหม่ครับผม อยู่ด้านหน้านี่ครับผมหนึ่งหลัง เอ้ยมีตัวหรือเปล่า สภาพหมาย ลกจริงๆครับผม เสียเลยป่าใส่ไว้ข้างในด้วย ไม่กล้าเดินแรงครับผม เขาจะได้ไม่ต้องหนูเขาจะได้ไม่ตื่น อ่ะหลังนี้ยังปกติครับผม อ่ะมีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูดีกว่าครับผม อ่ะด้านหน้านี้อีกหนึ่งแต้มครับผม วันนี้มีแต่ไซส์สวยๆเลยครับผมเท้าๆเลยพี่น้อง นู่นครับผม นู่น จูดกูดครับผมโอ้ อ่ะโอเคครับเก็บครับผมไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่แล้วพี่น้องไม่ได้นับครับผม ด้านหน้าอีกหนึ่งแต้มครับผม เที่ยวที่แล้วเซียนร้อยป่าก็มาหมายนี้นะแต่ว่าหนูเขาเชิงจะตื่นแล้วครับผม เขาเลยไม่เอาเนาะวันนี้จัดการเรียบร้อยครับผมหงายท้องเก็บครับผม เอาครับผม หลังจากการยามรอบแรกนะพี่น้องก็ได้อยู่สิบสองตัวสิบสองแต้มครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราก็ นั่งพักก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปลุยต่อครับผมอ่ะวันนี้เซียนร้อยป่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับผมว่าจะ อ่ากลับเช้าหรือเปล่าหรือยังไงครับผมเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพักครับผม อีกสักอ่า ห้าหกทุ่มค่อยไปยางอีกยามอีกรอบหนึ่งครับผม อ่ะพักก่อนครับพี่น้องสิบสองแต้มแล้วครับผม ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้องอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับอ่า วันใหม่ครับผมวันนี้เดี๋ยวอ่าเช้านี้ก็มาเก็บมากู้กับดักเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับผม อ่าเมื่อคืนนี้เสียได้ปากก็กลับไปประมาณตีหนึ่งเนาะอ่าก็พอมีตัวมีแต้มพอมีผลงานอยู่ครับผม อ่ะเดี๋ยวสำหรับเช้านี้เราไม่พูดร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาเก็บกู้อ่าวันนี้อ่าเช้านี้เดี๋ยวจะเก็บบ่วงก่อนนะพี่น้องพอเมื่อคืนนี้เสียได้ปากก็อ่ามาใส่เสริมไว้เนาะก็มีทั้งอ่ามีอยู่สามแต้มแล้วมั้งอ่ามีหักมีขาดครับผม อ่ะสายแล้วพี่น้องไม่พูดร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปอ่าไปเก็บไปกู้กันเลยดีกว่าครับผมอ่ะคอยลุ้นคอยติดตามครับผมว่าเช้านี้จะมีผลงานไหม ไปครับผม อ่าสำหรับเช้านี้ครับพี่น้อง สำหรับผลงานบ่วงไม่มีตัวไม่มีแต้มเลยครับผม อ่ะพอดีเมื่อคืนนี้ก็อ่าได้ไปสามตัวสามแต้มแล้วก็มีขาดมีหลุดเนาะเออมีคันหัก เช้านี้มาเงียบกริบเลยพี่น้องโอ้โหน่าเหลือเชื่อครับผม ไม่มีตัวไม่มีแต้มเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อยพี่น้องร่องรอยเขาเนี่ยพี่น้องรอยเขาขุดมันขุดอะไรกินเนี่ยครับผมเพิ่งจกใหม่ๆ ไม่นานเนี่ยครับผม นี่ เป็นหนูใหญ่หนูอะไรด้วยนั่นนะพี่น้อง แล้วก็ทางวิ่งเขายังแบบว่าใหม่ๆช้ำๆเหยียบหญ้าช้ำๆเลยเนี่ย เออแล้วเขาไปยังไงครับผม เมื่อคืนนี้เซียนเลยปากก็ได้ตรงหัวมันนี่เนาะไปตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ขาด พอมาเช้านี้ครับผมเงียบกิมซิม เออ น่าแปลกแม่สำหรับเช้านี้ก็ น่าเหลือเชื่อครับผมสำหรับผลงานบ่วงเนาะ เซียนเลยป่าก็คาดหวังไว้หมายนี้แหละครับผมนี่ เพราะว่าทางวิ่งทางเดินนะทั้งรูทั้งอะไรเนี่ยเยอะมากๆเลยครับผม เออก็มีติดแค่ช่วงหัวค่ำรอบเดียว แล้วมา ทิ้งไว้ตั้งยันเช้าเงียบกิมซิมครับผมเอาไม่เป็นไรพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกับดักเกือกม้ากันครับผม ว่าจะมีตัวมีแต้มไหม อ่ะ เดี๋ยว ไปกันดีกว่าครับผมเพราะว่าเซียนป่าใส่ไว้กันคนละจุดเนาะกับ บ่วง อ่ะเช้านี้ก็ยังไม่มีแต้มเลยพี่น้อง อ่ะลุ้นครับผมลุ้นไปพร้อมๆกันโอ้ตายแล้วไม่ไม่ได้ยกกล้องถ่ายเลยครับผมไปดีกว่าครับผม มาครับผม หลังจากที่ผิดหวังจากอ่ะผลงานบ่วงมาเดี๋ยวเรามาดูกับดักเกือกม้ากัน กันต่อครับผมมา ลุ้นว่า <laughs> ว่าจะมีแต้มสักแต้มไหมสำหรับเช้านี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม อยู่ด้านหน้านี่แหละครับผมสองหลังพี่น้อง โอ้ยบ่วงผิดหวังไปแล้วครับผมกับดักอย่าผิดหวังเด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม นี่ครับผมหนึ่งหลัง อ้าวเรียบร้อยครับผมมองเห็นแต่ไกลเลยพี่น้อง นู่นนู่นนู่นโอ้แต่เป็นหนูไข่โปกครับผม เอาไข่โปกก็เอาแล้วครับผมสำหรับเช้านี้เอาเก็บครับผมหนึ่งแต้มมาแล้วแต้มแรกสำหรับเช้านี้ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ข้างๆกันอีกหนึ่งหลังครับผม มีตัวหรือเปล่าครับลุ้นลุ้นครับลุ้น ลุ้น ลุ้นครับผม ลุ้น อ้าวเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมมาแล้ว อ้าวจะถ่ายให้ดูประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นชัดไม่ได้ครับผม แต้มสองมาแล้วครับผมเก็บ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผม ด้านหน้านี้นะครับผมตรงขอนนี่ หนึ่งหลังเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปสองแต้มเนาะแล้วก็หลุดไปแต้มหนึ่งครับผม ที่ว่ากับดัก ดอนออกมาอยู่ด้านนอกสำหรับเช้านี้จะเหลือตัวไหมพี่น้อง ลุ้นครับลุ้นลุ้น อ้าวหมดตัวครับผม นู่นข้าวโพดยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับผม อ่ะเก็บครับผม ด้านหน้านี่อีกหนึ่งหลังเมื่อคืนนี้ไม่โดนสักแต้มเลยเช้านี้จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า ทางวิ่งเขาเต็มเลยพี่น้อง เออแต่ทำไมยังไม่มีตัวครับผมสำหรับเช้านี้ เอ้ยสำหรับอันนี้ครับผม เอ้าเช้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมนี่ โอ้ตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวถ้ามีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูดีกว่าครับผม ทิวนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปหลายตัวหลายแต้มนะพี่น้องนี่ ตัวสวยๆครับผมด้านหน้านี้เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม หนูทิวนี่มีแต่ตัวเทาๆเลยพี่น้อง เป้งๆเลยครับผมนู่นนั่งจูดกูด ดำปื้อๆอยู่นั่นครับผมนู่นกับดักอยู่นั่นเลยครับผม อ่ะเก็บครับผมอ่ะ อันนี้ก็เมื่อคืนได้ไปหนึ่งแต้มเช้ามาได้อีกหนึ่งแต้มครับผม อ่ะเก็บครับ นะครับตอนนี้ก็ทำการเก็บกู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะเช้านี้ก็แทบจะ อ่าไม่มีตัวไม่มีแต้มเลยครับผม กับดักก็ ลั่นฟาว ไปหลายหลังครับผม เพราะว่าหนูที่เหลืออยู่นี่ก็จะเป็นหนูแบบรุ่นเทาๆรุ่นแบบอ่าใหญ่ๆนั่นแหละครับผม ที่ได้ไปเมื่อคืนก็ อ่ะหลายตัว อ่ะส่วนบางหมายก็ น่าจะหมดตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ถามว่าหมดไหมก็ไม่หมดหรอกครับผมอาจจะเหลือน้อยตัวอ่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เซียนร้อยป่าก็ได้ไปหลายตัวหลายแต้มเนาะ อ่ะเป็นบางหมายบางหมายก็ อ่ะลั่นฟรีลั่นฟาวครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตอ่ะไปดูผลงาน อ่ารวมภาพรวมอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะเดี๋ยวเซียนร้อยป่าขออนุญาตเดินทางกลับก่อนครับผม ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะก็ถือว่าพอใช้ได้พี่น้อง อ่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้เซียนร้อยป่าก็ อ่าได้มาหลายตัวหลายแต้มเนาะอ่าก็ตัวเท้าๆไม่หลายตัวหลายแต้มหรอกครับผมก็พอได้อ่าส่วนใหญ่กับดักก็จะหนีบ จะลั่นแต่ฟาวครับผม อ่าเพราะว่าเซียนร้อยป่าก็มาตามหาอ่าหนูที่ว่าป่าอ้อยล้างครับผม ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปอยู่ไหนเนาะเซียนร้อยป่าก็อ่า ตามหาอยู่ครับผมอ่ะวันนี้ก็ยังดีมีผลงานให้พี่ๆน้องๆได้รับชมครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานสำหรับทริปนี้ดีกว่าครับผม อ่ะก็เหมือนเช่นเคยครับผมก็จะวางอยู่อ่าถ่ายให้ดูแบบห่างๆไกลๆเนาะอ่าวันนี้ก็จะเป็นหนูตัวแบบไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆอยู่นะพี่น้อง อ่าส่วนใหญ่เขาก็จะอ่าเหลือไซส์ใหญ่ๆอยู่ ประมาณนี้แหละครับผมผลงาน อ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเหลือรุ่นประมาณนี้แหละครับผมรุ่นใหญ่ๆรุ่นเทาๆอ่าส่วนน้อยมากที่จะเหลือแบบเล็กๆอ่าถ้าเล็กก็คือเล็กไปเลย อ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ คล้ายๆแบบมันก็เขาก็หาอยู่หากินกันเนาะเขาก็เก็บตัวเล็กไปก็เหลือตัวสวยๆนี่แหละครับผม สำหรับทริปนี้ก็ยังไม่แห้วครับผมยังมีผลงานอยู่ อ่า สำหรับผลงานคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าอ่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม